เอ้ยน้ำหน่อย
อืม อืม นี่เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกสลัด อันนี้น้ำเท้าสั้น
ภาษาอีสานเรียกว่า
น้ำสลัดมากินสลัดแล้วก็น้ำ น้ำมัน กินน้ำสลัดเนี่ยแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเท้าสั้นเท้าสั้น
อ๋อ
อันนี้ก็นี่เอาไปแล้ว
อืม
เอาเอาเอาไปแล้วบางนึงเนี่ยมาปิ้งเอาเอาเนี่ยขับไปเนี่ยมันจะแลนลงมากับปิ้งเอา
โอเค เพราะลีจะไม่
แล้วก็
ถ่ายแม่นะลีจะถ่ายอาหารให้แม่พูดเอา
เขาก็ เขายังไม่ทันกินข้าวหรอกเขากิน อันไหนก็ได้ก็อยากได้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยอันนี้อะไรก็ เรียกอะไรนะลูก
แฮมแฮม
แฮมแฮมแฮม เอาแฮมไปกินได้สลัดนี่แล้วใส่กรอกไปอันนึง
อืม อืม
นะ
อืม
<laughs> จะกินโบ้น้ำไหม เอาน้ำยังอ่ะ เพราะว่าอยากได้
ก็จะมีน้ำดื่มแอปเปิ้ลตะไคร้ฝรั่ง
เอาแอปเปิลเอาแอปเปิลเบิ้งเอาแอปเปิลมา
ส้ม อืม อืม อืมแอปเปิ้ล
อ๋อ
ไป
ข้าวต้มอยู่ไหนอ่ะเอาข้าวต้มไปไหมหรือว่า
ไปต่อครับ
ไหนอ่ะ
ผักข้าวต้ม นี่ไง
อันนี้เหรอ
ใช่ นี
เหมือนกันเหรอ่
อันนั้นเป็นข้าวต้มข้าวต้มเปล่านี่มันข้าวต้มไก่
อุ้ยเหรอ
นี่ไอ้ยอันนี้มันข้าวต้มหมู
อ๋อข้าวต้มหมูเอาเปิด
ใช่ อ่ะเอา
ข้าวต้มหมูเนาะแล้วก็ปรุงเครื่องใช่ไหม
ใช่ ของเยอะนะ
หมูหลายหลาย
ระวังหก
<laughs> ก็ต้องเอาหลายแต่เพราะว่านี่ สลัดนี่ของกิน
อ่า
ของกินหลายแล้ว
อ่า
ปรุงเครื่องเหรอ
อืม
ใส่เครื่อง พริกไหม
ใช่ ฮะ
ฟาดโลดมา
ฟาดโลด อื ม โอ้โห
กินปะ
น่ากินน่ากิน
อันช่วงโควิดก็ให้ใส่ผ้าบางทีแต่ว่าถ้าเวลากินเขาก็ให้ถอด
ใส่ถุงมือด้วย
นะใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือด้วย
แล้วเขาก็ให้ถอด
เออ
จ้าหน่อย
พี่น่ากินน้ำส้ม
เยอะ
กินน้ำส้มเหรอแล้วเขากินกับอะไรอีกอันนึงอ่ะข้าวต้มเหรอ อุ้ยอร่อยไหม
ไม่จับมันมีฟองด้วย
โอ้มีฟองด้วยวางลึกๆวางเข้าไปอีกเดี๋ยวตกโต๊ะเดี๋ยว เบรคฟาสต์เลยเบรคฟาสต์ได้จ้า โรงแรมเซ็นทราเซ็นทราชะอำใช่ไหม เซ็นทราชะอำเนาะอืม มากินอาหารเช้าน้ำกันเลยค่ะ <laughs> กับ ส่วนมากอาหารเช้า ที่เขากินกันก็สิมี ขนมปังเอ้ยอัน ไข่ดาวเนาะไข่ดาวแบบว่า แบบที่หนูบอกอะถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่ต้องรอช้าฟาดโลดว่างั้นเนาะ <laughs> เบรคฟาสต์คือฟาดโลด กินกินโลดบ่ต้องรออีหยังเนาะเนี่ยไข่ดาวออมเล็ตอันนี้ออมเล็ตอันนี้ไข่เอ่อขนมปังปิ้งอันนี้ไข่ดาวด้วยค่ะอ่ะ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งแล้วบัดนี้หนูก็เอาข้าวต้มมานำหนูก็จะเป็นคนมากินข้าวต้ม <laughs> ข้าวต้มข้าวต้มหมูเออ ข้าวต้มหมูแล้วก็ มีสิมีสลัด แล้วกับข้าวเขาหลายหลายอยู่เนี่ยเขามีของให้กินหลายแห้งอาจจะมีสลัดนำเนี่ยค่ะสลัด เดี๋ยวค่อยกินไปเนาะกินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันว่าสิมีอู้ของกินหลายกับข้าวเต็มเลย กับข้าวหลายแห้ง นี่น้ำอันนี้น้ำ แอปเปิ้ล เอาไว้ข้างๆนี่เนาะเออ มันเต็มหมองมันเต็มเอา กินกันเด้อ มากินนำกัน ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตไข่ดาวเดี๋ยว ค่อยกินค่อยๆกิน สลัด สลัด ไข่ดาวข้าวต้มสลัดเนาะอ่า ก๋วยเตี๋ยวเขายังมีเลยนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มีก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้เขากินแบบเขากินอะไร
กินกับซอส
เปล่าๆเหรอกินเปล่าๆ
ใส่ซอสไม่งั้นมันจืด
<laughs> คนหลายบ่อยากย่าง นั่งกินอยู่นี่แหละอะ มีซอสนำนี่
นี่ก็คือไข่กวนเนี่ยออมเล็ตไข่กวน แต่อันนี้มันกวนมันสุกไปจริงๆมันต้องหยอดแย่หยอดแย่
ช่างมันเถอะ เอา ไข่ไข่ดาวกินกับขนมปังกรอบ อืม จ้ะ
อืม
<laughs> ย้ายไปนั่งเล่นก็ได้
กินเสร็จแล้วค่อยไป
ใช่กินเสร็จแล้วค่อยไป กินเสร็จ อ๋อเหรอ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวข้างนอกกินนะ <laughs> ก็นั่งนั่งแยกโต๊ะมากับแฟนกับลูกชายลูกสะใภ้หลาน แต่ว่าเขาให้นั่งแยกโต๊ะแยกโต๊ะบ่ให้ติดกัน แฟนก็นั่งตรงกันข้าม ลูกสะใภ้หลานก็นั่งอยู่ข้าง ถ้าติค่อยๆกินให้ตัวเบิ่งทีละอย่างแล้วเดี๋ยวหนูสิเหมา เขาห้ามให้เหลือ เนาะ
เขาไม่ห้ามหรอกแต่มันไม่ดี
มันบ่คือ อืม เอามาก็ต้องกินให้หมด ข้าวต้มเด้อจ้ะ อืม ต้มมีหมูนำ มีหมู หนูจะเป็นคนที่มักกินข้าวต้มยามเช้า ค่อยกินเนาะ กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด อันนี้ก็สลัด อ่า สลัดนี่ก็ สิมีเครื่อง มีผัก ทุกอย่างเลย แล้วค่อยๆกินเด้อจ้ะ ใส่ น้ำจิ้มมา มีผักมา สลัด
ฮะ
กินนำกัน
ปาท่องโก๋อ่ะ กรอบไหม
หนูใส่อ่า
มันนานแล้วไง สไตล์โรงแรมทำไม่กรอบต้องทอดใหม่
หนูใส่อันนี้มากับสลัดอ่ะ
ๆมันใหม่
เอาหยัง เอิ้นบ่ถูกจักเทื่อนะ สมองทำงานช้า อืมชาลีอะไรนะ แฮม แล้วมากินกับสลัดนะแฮมกินบ้างนึงเนี่ย เนาะ อ่าเลือสลัด อืม ไปเด้อค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตกินก่อนเด้อ ขออนุญาตกินที่ไม่ อันโอ้มันกลับไปบังซะเนาะ อ่ะนี่อาหารเฮาอ่ะ นี่ลูกเฮา
มีมะระด้วยนะแม่ตักยัง รอบนี้อาหารไทยเยอะมากๆเลยนะคะมีพะโล้มีผัดผักแล้วก็มีต้มมะระมีข้าวผัด
โอ้มีเยอะเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มีหมดเลย
รอบนี้เยอะแล้วแบบอร่อยมาก
มีสุยางเห็นนะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งกินน้ำกันเลยกะแค่นี้แล้วค่ะ อยู่ชะอำเด้อจ้า ที่นี่โรงแรมเซ็นทรา สวยงามมาก อยากให้ทุกคนเห็นวิวนะคะใจเบิงวิวเด้อ นี่มีนักสาวใบหน้า จะตกน้ำซะเนาะ อ่างามบ่ นี่โรงแรม สระว่ายน้ำงามงามหลานแลนไปเล่น ชายหาดแล้วนะคะ นี่สถานที่โรงแรมเขาสิงามจังซี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเอ่อ ที่พัก เทิงๆพุ่นเด้อ พัฒนา เออพักอยู่ข้างเทิงๆพุ่นน่ะ พักอยู่ข้างบนงามบ่ นี่ ข้างล่างก็มี ข้างล่างก็สิมีห้องพักอยู่ข้างล่างเนาะ ทะเลอยู่ข้างหลัง ทะเลอยู่ข้างหลังหนู <laughs> งามนะ ไปอยู่ไปตะอยู่มาเที่ยวเด้อจ้า มาโลด งามบ่ <laughs> ห้องพักข้างล่างก็งามมีต้นไม้นำ เห็นปะ